สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มีตัวอย่างมาฝากกันนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณลูกค้าองค์กรนะคะที่ไว้วางใจใช้บริการกับทางเรานะคะตัวอย่างในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นผลงานของที่เราเตรียมจัดส่งสำหรับลูกค้าหน่วยงานนะคะก็เลือกปากกานะคะมีทั้งหมดอยู่สามรุ่น สี่ แบบนะคะก็จะเป็นในส่วนของปากกา Cross แล้วก็ปากกา Parker ที่เป็นเซตนะคะก็ลูกค้าเลือกที่จะทำเป็นโลโก้เดียวกันทั้งหมดเลยนะคะอย่างตัว gift set เนี่ยของ Parker นะคะก็จะเป็นตัว Parker Jotter Stainless ที่มีทั้งลูกลื่นแล้วก็ Rollerball นะคะแล้วก็ในส่วนของตัว Cross นะคะก็จะมีทั้ง Cross Century รวมไปจนถึง Cross Click นะคะซึ่ง Cross Click เนี่ยก็ยังมีอยู่สองสีอันนี้ก็เป็นตัวอย่างผลงานบางส่วนนะคะที่เรานำมาให้ชมกันเดี๋ยวเราลองดูกันนะคะว่ามีเป็นตัวไหนบ้างอย่างตัวรุ่นแรกเนี่ยจะเป็น Cross Click นะคะตัว Cross Click เนี่ยมีอยู่ด้วยกันสองสีนะคะลูกค้าเลือกใช้ทั้งสองสีเลยนะคะเวลาทำชื่อนะคะสองสีนี้จะได้ชื่อที่แตกต่างกันนะคะเดี๋ยวเราลองดูนิดนึงอ่าก็ตัว body สีดำนะคะเวลาที่เราเลเซอร์ชื่อลงไปจะได้เป็นตัวชื่อสีทองแบบนี้นะคะค่อนข้างสดสำหรับตัวด้ามสีเงินก็จะได้เป็นชื่อออกสีเงินเงินแบบนี้นะคะบางคนถามว่าเอ๊ะเวลาที่เราสั่งปากกาด้ามสีเงินเงาแบบนี้นะคะเวลาทำเลเซอร์จะได้ชื่อแบบไหนจะเป็นชื่อตามตัวอย่างนี้เลยนะคะก็ถือว่ามองได้ชัดนะคะอ่าจะเป็นแบบนี้อันนี้ลูกค้าก็เลือกฟอนต์เดียวกันข้อความเดียวกันทั้งหมดนะคะรุ่นนี้นะคะ Cross Click Cross Click ก็คือเป็นรุ่นที่ใช้เป็นตัวระบบกดนะคะเป็นน้ำหมึกเจลนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว Body Size Slim นะคะตรงนี้จะเป็นตัวแหนบที่เป็นตัวพลาสติกสีดำนะคะทั้งในส่วนของตัวด้ามดำแล้วก็ตัวด้ามเงินอ่าอันนี้สำหรับรุ่นแรกรุ่นถัดมานะคะจะเป็นตัว Cross Century นะคะสำหรับตัวนี้เป็น body สีเงินทั้งด้ามเช่นเดียวกันสำหรับตัว Cross Century นะคะรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นระบบการใช้งานตัวหมุนนะคะหมุนแล้วเปิดเปิดหมึกออกมานะคะแล้วก็สำหรับตัวด้ามตัวที่เป็นตรงแหนบของเขานะคะจะเป็นตัวแหนบที่เป็นโลหะสีเงินอ่าเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมแล้วก็ในส่วนของตรงด้านบนนะคะจะค่อนข้างพรีเมียมมากก็คือจะมีเขียนชื่อแบรนด์ Cross แล้วก็ Made in ยู เอส เอ พร้อมกับโลโก้ของ Cross นะคะสำหรับตัวนี้อ่าก็เห็นไหมคะเวลาที่เราทำชื่อนะคะก็ค่อนข้างที่จะได้ตัวหนังสือชัดนะคะสำหรับตรงนี้แพ็กเกจกล่องของเขานะคะก็จะมาเป็นตัว body ที่เป็นตัวกล่องกระดาษไซส์ใหญ่แบบนี้เดี๋ยวเราซูม อ่า เป็นแบบนี้นะคะ ก็ใส่ตัวด้ามแล้วก็แพ็กเกจกล่องลงไป ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดูสวยงามนะคะ รวมไปจนถึงนะคะตัว Cross นะคะ ก็เขาจะมีเป็นตัวกระดาษห่อแล้วก็ถุงเป็น optional เพิ่มได้ด้วยนะคะ นี้ในส่วนของตัวงานโปรเจกต์ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกอีกตัวเซตหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัว Parker Jotter นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Gift Set ซึ่งมีลูกลื่นหนึ่งด้าม Rollerball หนึ่งด้ามนะคะ แล้วก็เป็นตัวสี Royal Blue นะคะ ก็เป็นตัวสีโทนออกน้ำเงินเข้ม ซึ่งสองด้ามถือว่าดูดีมากนะคะ พอตัวด้ามจะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะแพ็กเกจของเขา ก็ตรงนี้จะมีชื่อแบรนด์นะคะ Parker สวยงาม นะคะ นี่เป็นตัวลูกลื่นนะคะ แพ็กเกจกล่องของเขาก็จะใส่ด้วยกันในด้ามเข้ากันแบบนี้เลย โอเค แบบนี้นะคะโอเค ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็มีตัวอย่าง Cross Century Cross Click แล้วก็ตัว Set Jotter Parker นะคะนำมาฝากกันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ไว้วางใจใช้บริการกับเรานะคะ ก็สำหรับ อองค์กรไหนนะคะที่ต้องการทำสินค้าไปเป็นของขวัญให้กับลูกค้าในหน่วยงานหรือว่าพนักงานนะคะ ก็สามารถ contact กับใน inbox ได้นะคะ Facebook ปากกาแบรนด์เนมหรือว่าคอมเมนต์ที่ใต้ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเรามีปากกานะคะค่อนข้างหลากหลายแบบมากๆตามในคลิป YouTube นะคะ สามารถลองดูได้นะคะว่าสนใจรุ่นประมาณไหน เราก็มีงบประมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็ปากกาของเรานะคะ เริ่มต้นทำตั้งแต่หนึ่งชิ้นขึ้นไปนะคะ ก็สามารถ contact กันได้เลย หรือสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ